ใกล้เข้ามาอีกแล้วนะคะ กับงาน Apple Event ที่ใครหลายคนรอคอย ลองมาฟังความคิดเห็นจากคนทั่วไปดูค่ะว่า พวกเขากำลังรอคอยอะไรจาก Apple อยู่
ใช้ iPhone หก เอส
สิบสาม ค่ะ
เจ็ดพัทค่ะ
สิบเอ็ด ค่ะ
สิบสอง Pro Max ค่ะ
ใช้ สิบเอ็ด เคยใช้ iPhone ห้า ครับ
ใช้เป็น iPad
ใช้ เอส อี สองพันยี่สิบ
พี่เพิ่งซื้อ สิบสาม ไป
พัฒนาเรื่องแบตค่ะ
อยากแบบเห็นไอเดียดีไซน์ใหม่
อยากให้แบตมันอึดขึ้นนิดนึงอะค่ะ
กล้องที่มันชัดขึ้นค่ะ
คงจะเป็นแบตที่ทนขึ้น
แบตค่ะ
แบตเตอรี่ค่ะ
เรื่องกล้องอ่ะอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับผม
อยากให้แบตมันอึดขึ้นกว่านี้ค่ะ
อยากเห็นกล้องที่มันซูมได้ไกลกว่านี้
ส่วนมากน่าจะเป็นกล้องเพราะเราเน้นใช้กล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาช่วยลดลงอีกหน่อยก็น่าจะดีขึ้นอีกค่ะ
น่าจะสื่อถึงราคาที่แบบทะลุจักรวาลหรือเปล่า
คิดว่าน่าจะเป็นพวกฟังก์ชันที่สามารถใช้ในการซูมถึงดวงดาว
น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับนอกโลก เกี่ยวกับขึ้น เกี่ยวกับสัญญาณ
อาจจะถ่ายเห็นดวงจันทร์หรือกาแล็กซี่ก็ได้ครับ
อาจจะมีการโทรข้ามโลกได้แบบอยู่ที่ดวงจันทร์อีกคนนึงอยู่ที่โลกแล้วก็สื่อสารกันได้ค่ะ
น่าจะออกสีแนวกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ซื้อค่ะ
ซื้อค่ะ
มีแผนว่าจะซื้อเหมือนกัน
ต้องจับจองครับ
ก็ซื้อสิครับ
ต้องคิดดูก่อนนะ
คิดว่ายัง
ก็น่าจะยัง
ถ้ามันตรงสเปคเราอย่างเงี้ยเราก็ซื้อค่ะ
ทุกความคิดเห็นน่าสนใจมากค่ะ มาร่วมนับถอยหลังความตื่นเต้นไปกับงาน Apple Event ตามเวลาไทยเที่ยงคืนในวันที่ แปด กันยายนนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ